Better, better, better. Better up, better up, better up.
น้องปลากระพง คนไทยอีกคนใน BABYMONSTER คัมแบ็กนี้ออร่าความสวยมาเต็ม RAMI BABYMONSTER หรืออีกชื่อที่คนไทยพากันเรียกว่าน้องปลากระพง เรียกได้ว่ากับการคัมแบ็กดิจิตอลซิงเกิลเพลง Forever นี้ที่เป็น summer song เพลงแรกของ BABYMONSTER อีกหนึ่งคนที่ไม่พูดถึงไปไม่ได้เลยนะคะกับรามิ และก่อนจะไปเริ่มคลิปกันแอดขอคนละไลค์คนละแชร์ และสามารถไปติดตามแอดได้ในทุกช่องทางทั้ง YouTube เพจ Facebook TikTok และ Instagram เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ที่น้องเริ่มเป็นที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการที่ BABYMONSTER มาแฟนมีตในไทย รามิ shine และโดดเด่นออกมาอย่างมากจนไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆค่ะ บอกตามตรงจากมุมมองของแอดเองตั้งแต่ตามดูเด็กปีศาจในรายการ Last Evaluation จนมาถึงปัจจุบัน นอกจาก skill และทักษะทางด้าน vocal ที่เป็นที่ประจักษ์ ทุกคนรับรู้ความสามารถทางด้านการร้องของรามิกันอยู่แล้วว่าเทคนิคน้องเนี่ยมีมากขนาดไหน และเสียงดีขนาดไหน ซึ่งในทุกเพลงที่ใช้ประเมินรายเดือนแบบกลุ่ม รวมถึงเพลงต่างๆของ BABYMONSTER เด็กคนนี้รับบทบาทและหน้าที่ด้านการ vocal อย่างมีประสิทธิภาพมากเลยค่ะ นอกจาก part ของรามิที่จะต้องร้องแล้ว ไม่ว่าจะท่อนร้องเสริม ad-lib หรือ high note น้องก็สามารถทำออกมาได้ดีมากในทุกครั้งที่ได้ยินได้ฟังเลยจริงๆ ยิ่งพอไปดูfancam เดี่ยวด้วยแล้วเนี่ย รามิแทบจะไม่หยุดร้องเลยค่ะ น้องร้องเสริมแทบจะทุกท่อน ซึ่งเสียงเล็กๆของรามิมันส่งเสริมให้เพลงจากที่เพราะอยู่แล้ว ก็ยิ่งเพราะและน่าฟังขึ้นไปอีกเป็นเท่าตัวเลย เทคนิคทางด้าน vocal ที่โชว์และแสดงให้เห็นออกมาเต็ม max ตั้งแต่ในการประเมินรายเดือนแล้ว
겠습니다. 눈을 뜬 순간 피어나 All eyes on me 불을 질러라. 보겠습니다.
예이.
Let's go. I'm on a mission. Don't need permission. No matter what, I'm gonna make my own decisions. Better, better, better.
และนอกจาก skill ทางด้าน vocal ของรามิ ความสามารถทางด้านการเต้นของน้องก็พัฒนาขึ้นมากอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ จากใน Batter Up แล้วตัดภาพมาที่ปัจจุบันกับเพลง Forever ลายเต้นของรามิน่ามองดูเพลินตาขึ้นมากจริงๆ ในคัมแบ็กนี้นะคะออร่าความสวยของรามิกระแทกตาแอดดึงดูดสายตามากจนอดพูดถึงไม่ได้เลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับโมเมนต์ความน่ารักต่างๆ ที่สาวๆ BABYMONSTER มาแฟนมีตที่ไทย ก็ทำเอาเป็นมีม สร้างตำนานเอาไว้มากมายเลย กับน้องปลากระพง member ลับคนไทยคนที่ 3 ของ BABYMONSTER นะคะ เป็นคนเกาหลีที่สอน member เกาหลีพูดภาษาไทยไปอีก ซึ่งแต่ละคำแต่ละประโยคที่รามิพูด นอกจากสำเนียงจะน่ารักแล้ว น้องก็ยังพูดได้ชัดมากๆอีกด้วยค่ะ แล้วน้องปลากระพงเขาน่ารักมากสุดจนแอดไม่รู้จะบรรยายความน่ารักยังไงหมด และดูเหมือนว่าจากโมเมนต์ช่วงที่เด็กปีศาจมาไทย ก็ตกแม่แม่แฟนคลับ โดยเฉพาะแม่ไทยเข้าด้อมไปได้อีกเพียบ ต่างพากันเอ็นดูน้องปลากระพงกันเป็นแถบ เป็นที่ถูกพูดถึงแบบไม่หยุดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะหนูรามิค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคะ หนูมีความสุขที่ได้เจอทุกคนวันนี้ ขอเสียงหน่อยค่ะ
ช่วยหา
B1 P33
นี่ไงแม่คนไทยของพี่
แล้วกับ fancam เพลง Forever ที่เพลงมีความสดใสน่ารักเข้ากับคอนเซปต์เพลง Summer Song แอดถูกใจเสื้อผ้าหน้าผมที่เด็กปีศาจใส่ขึ้น stage มากเป็นพิเศษเลยค่ะ ด้วยความที่น้องๆกำลังอยู่ในวัยน่ารักสดใส costume ของทั้งใน MV และในแต่ละ stage จึงมีความเข้ากันกับน้องๆมาก ยิ่งพอได้ดู fancam เดี่ยวของรามิแล้วเนี่ย ในเพลง Forever costume ก็คือจึ้งลูกคุณหนูคุณนายสายหวานเนี่ยเข้ากับน้องมากเลยนะคะ และทุกคนคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะ ใครเมนรามิก็สามารถคอมเมนต์มาอวยมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของแอดด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอด แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย